สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวสิพาไปชมครับ เข้าป่าเข้าโคกเลยครับมื้อนี้ กับทีมงานจัดจ้าน ทีมงานจัดจ้านนะครับ นี่อุปกรณ์ครับ สิเฮ็ดหยัง เฮ้ย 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 เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง นี่ครับผม สูเฮ็ดหยัง ทีมงานจัดจ้านครับ หาหยังน้อ มีกระสอบนำน้อ มันคืออะไร ฮะ คือต้นน้ำ เอ้ย คือต้นน้ำ คือต้นน้ำ เอ้ย จานเนาะ จานเสมอเนาะ ใส่ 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 บังดู มันคือ กลอยนะครับผม นี่น่ะ ไหนลองกลอยเนาะ กลอยครับ กลอย มาขุด มาขุดกลอยครับ เจ๊บัง
หัวเล็ก
โอ้ จะเลียวะ มันเป็นแบบนี้นี่เอง มันคือกลอยนะครับผม
พูดดิ กินกับของ
กลอย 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 กลอยตีนหมาแบบ ห้อยหมาแบบ กลอยห้อยหมา เอา
โอ้ย เสียฟองเลย
เฮ้ย โอ้ นี่ครับ เนี่ยมันเกะเนี่ยเลย เรียกครับเบอร์ดึง
จู้มีที่ดิ แล้วก็สอบเลย นี่มันก็น้อง
โอเคปะ ปิด ปิดไป
ดูอ่ะที่ห้า
ต้นกรอย
เออมีกระบ้าน
กรอยนะครับพี่น้อง
เอาเรื่องจะเหมาะกันไหน
ผู้ใดเคยเห็นนะครับ
กรอยใจกรอยใจ
กรอย อ๋อ ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ นี่ กรอยครับ หัวใหญ่อยู่ครับนี่ อยู่กับ ทีมงานจัดจ้านนะครับผม
อู้โดนดิ นี่ก็บอกตอนนี้ที่งานจัดการ
เด้
เฮ้ย คนนี้ก็พูดเด้อ เดี๋ยวเราคิด อย่างที่ตัว
มาขุดกรอยนะครับผม
นี่คือกัน โอ้ดีเด้พูด
กรอยนะครับ หาก็เคยเห็นนะครับ หาเคยมาขุด ผู้ใดเคยมาขุดเนี่ยครับ กรอยครับ นี่ ต้องมีอุปกรณ์นะครับ มันก็คือ
นี่มีดบ่นะ
สีละ
จะเรียกปลาเลยจ้ะ
โอ้
นี่จ้ะ
เอก
ดีเว้ย โชว์ตัวนั้น
ลองอีก ตรงนี้ มี
เดี๋ยวโชว์ ที่อะไร
นี่เลยนี่เลย
เออคือ เดี๋ยวนะ
เอา ขุดจัง
ที่อะไร ที่มอง
มาขุดกรอยนะครับผมกรอย ใครเคยมาขุดบ้างครับ ใหญ่สุดมันแค่ไหนครับนี่มันเป็น ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ บางลูกก็ใหญ่นะครับนี่ซ้ำกับปันนี่แหละโอ้ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าอยู่ กรอยนะครับ นี่คือ ต้นมันนะครับผม นี่ครับ ต้นมัน เถามันก็จะเป็น มันจะมีหนามนะครับ กินดู เป็นน้ำครับ เป็นเถาลงมาครับ จะอยู่ตามป่า เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ต้นกลอย นี่นี่นี่
มันกิน
ใช่ไหม
มันหัวหมู
นี่นี่นี่ เออ นี่ นี่นี่ ต้นนี้ล่ะ
นั่นคือมันเลือดหมู
มันเลือดหมู
เออ
เฮ็ดหยังมันเลือดหมู
นี่ในตาของหวานดิ
ฮะ บ่จัก นี่ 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 บอยดู
โอเค นี่
นี่ครับ ต้นของมัน
นี่เงาอยู่นี่
นี่ครับ มันจะเป็นหัวเหมือนพวกไอ้พืชหัวนะครับ พวกมัน พวกมัน พวกอะไรพวกนี้ครับ โอ้ เสมอต้องปูด
ติดกูก็มาแค่ไหนมันค่อยพูด ดูดิ
นี่ครับ ยังอยู่เด้อ มาอยู่เด้อ
อยู่ที่กระเป๋า
ตัวนี้เหรอวะ อยู่ชอบนะครับ มันคือกลอยนะครับผม เอาไปเฮ็ดหยังได้แน่นี่ เฮ็ดได้อย่างเดียวบ่ เอาไปเฮ็ดของหวาน แต่ว่าอะไรลองของหวาน เอาไปเฮ็ดของหวาน
ทำขนมของหวาน
ขนม ขนมหวาน นี่
โอ้ อลังการงานสร้างเหลือเกิน
นี่ นี่ ลูกนี้พอเบิ่ง พอเบิ่ง กะว่าเด้ เหมาะ
ครับ เอ๊ะ กลอยใจ
ย้อนแสง
ดี
นี่ครับ ไงอยู่ นี่
เออสนายแน่นี่
โอเคครับ
เหลืออีก
คือว่าปูดอันนี้แล้วก้อยข้าวเหนียวเลยนะ
เหลืออีมัง
เนี่ยเฮ้ยเด้อ
เดี๋ยวเราไปล้างน้ำอีกทีนึงนะครับผม นี่ขุดรวมกันก่อน นี่เนาะ นี่ครับ ต้นมันก็จะขึ้นในป่านะครับผม
เสมอ
เออ
นี่เถาอะ
เถา มันจะขึ้นในป่าอเมซอนนะครับผม ที่มีความชื้นสูง นี่เป็นแหล่งน้ำนะครับผม เป็นหนองน้ำ โอ้ ตามีป่าใช่ไหม เอาขาวลงดู <laughs> หมามานนะครับผม มาน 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 หมามาน มันเป็ดมันไก่อยู่ในคอก นี่ครับต้นมัน มันเป็นเถานะครับผมนี่ เราต้องไล่ตามสายมาครับ โอ้ นู่น ลงคลองครับ นี่ครับ ไอหัวมันจะใหญ่หรือจะเล็กก็อยู่ที่เถามันนะครับผมนี่ ถ้าเถามันใหญ่มันก็หัวมันก็จะใหญ่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นเถาที่เป็นเถาที่ปีก่อนนะครับ ที่ไม่ได้ขุด มันก็จะใหญ่ขึ้นมาครับ ตอนนี้อยู่ที่โคกนะครับผม อยู่ในโคกครับ เรามาไกลถึงออสเตรเลียนะครับผม ฮะ ลูกน้อยปะ ทำการขุดนะครับผม นี่ทีมงานเราก็ขุดมือเดียวก็ได้ครับ รถต่อ
เทศกาล นี่คือห่อข้าวสาก
ห่อข้าวสาก
ข้าวประดับดิน
หรือข้าว เดือน 9เดือน 10นี่ครับ อุลูดอาลาเอ้ยมีหนอนน้ำครับนี่ หนอนเจาะนะครับเจาะใหม่นะครับนี่ ถ้ามีเยอะนี่คั่วแน่นอนนะครับผม อันนี้ <laughs> มีตัวเดียวนะครับ มันจะเข้ามาเจาะไอ้ เนี่ยครับ มันก็เหมือน ไอ้มันแก้วเนาะ มันแก้ว ครับ แต่ว่าการทำกินต้องชำนาญนะครับผม ทำไม่เป็นนี่ ไอ้ แพ้นะครับผม หรือว่าจะคันปากคันลิ้นนะครับ นี่ ใครเคยทำกินบ้างครับผม นี่ครับโอ้โห นี่ครับ กลอยเหลืองนะครับกลอยเหลือง มันจะมีกลอยขาวแล้วก็ ลูกเล็กครับ แต่ขั้นตอนการทำเดี๋ยวจะไปอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนที่เราขุดเสร็จแล้วจะถ่ายทำการทำให้ดู มันก็หลายขั้นตอนนะครับกว่าจะได้กินนะครับ ต้องหมักอีกด้วยเนาะ
หมักประมาณอาทิตย์นึง
หมักอีกนะครับต้องหมักอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เรามา ปอกเปลือกแล้วก็สไลด์แล้วก็เอาไป ล้างน้ำ แล้วก็หมักอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมกว่าจะได้กินนะครับผมไม่ได้ง่ายๆนะครับ แล้วทำผิดวิธีก็ แพ้อีกนะครับผม นี่ คือ ใครเคยทำใครชำนาญนะครับผม คอมเมนต์มานะครับผม ทักทายกันมานะครับ หรือว่าใครมีวิธีที่แบบ ทำให้ได้กินเร็วนะครับ หรือว่าใครมีเมนูอะไรที่ สามารถทำได้นะครับผม คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม ตอนนี้ทีมงานเหงื่อแตกครับ <laughs> ไม่เคยออกกำลังครับอันนี้โอ้งานนี้ออกกำลังครับผม ออกแรงครับ มันก็จะมีเฉพาะที่นะครับผมบางที่มันก็ไม่มีนะครับ มันคือหัวกลอยนะครับ
อ๋อคนนี้เอาตรงไหน
นี่ ตัว นี่ครับ กลอย กว่าจะได้แต่ละหัวนะครับ นี่ นี่ โดนฟันครับผม
อะไรเนี่ย
อันหาเมนได้กี่เลย
ไหน
ในจะไหนดู ตายแล้วปิดกระกี้
ตายแล้ว
ตัวนี้สีกรอก
ฮะ สีขาวบ่นี่
เออ
อ๋อบอก
ดูความแตกต่างสีขาวกับสีเหลือง
เอออ๋อมันมีสองสายพันธุ์เหรอ นี่ครับ
ถูกละ
โอ้นี่ครับผม อันนี้สีขาวนะครับผมอันนี้สีเหลืองนะครับ โอ้มีสองสายพันธุ์นะครับ โอเคโอเค แต่ว่าต้นคล้ายกันอันเดียวกันเลยเนาะ ต้นนี้อันเดียวกันเลย ตอนนี้ยังไม่เห็นสัดส่วนที่แบบ ชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวต้องไปล้างน้ำสจกเลยห้องเลย ต้องไปล้างน้ำแล้วก็ทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับผม อย่า
เยรู นี่มันอะไร
เดี๋ยวขอพักการถ่ายทำไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะ
มันเรื่องอะไรมัน
มันถ่ายอีกรอบนึง ตอนที่ล้างน้ำเสร็จนะครับผม